อยากได้รถครอบครัวต้องคันนี้เลย Ford Everest นะครับผม สวัสดีครับผมเจ๊เอ๋นะผม Ford ปทุมนะผมโปรโมชั่นแรงปทุมธานีนะครับ วันนี้มีรถนะผมครอบครัวนะผมเจ็ดที่นั่งนะผม Ford Everest Next Gen นะครับผมปี สองพันยี่สิบสามนะผมมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกแล้วคันนี้นะครับ เราจับแปลงโฉมครับผมใส่หน้า Raptor แล้วก็แต่งหล่อๆแบบออฟโรดสไตล์อเมริกันนะผมเดี๋ยวตามเข้ามาชมคลิปกันเลยนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยคันนี้นะครับ เราเปลี่ยนหน้าให้ใหม่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นหน้า Raptor นะครับ ก็ตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยเห็นไหมครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะแตกต่างจากตัว Ford ทั่วไปนะผมถ้าเป็นหน้า Raptor เนี่ย ตัว Ford นะครับผมเห็นไหมครับ มันจะมาตั้งแต่ตรงไฟหน้าขึ้นมาเลยนะครับผมใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ นี่แบบนี้แล้วก็กันชนล่างเห็นไหมครับ เราก็เปลี่ยนยกชิ้นเลยนะครับผมใส่เป็นทรง Raptor เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม สองร้อยสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะผมเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับผม แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ให้ทั้งเซ็นเซอร์ทั้งตัวช่วยเบรกนะผมแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบเอ่อ Matrix แอล อี ดี นะครับผมเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะโอเค ต่อมาไปดูด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านข้างก็ใส่เป็นคิ้วล้อทรง Raptor ด้วยเช่นกันนะครับผมขนาดนี้เนาะล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะผมออฟเซ็ตอยู่ที่ลบยี่สิบสี่ ใส่ยางของ Toyo Open Country นะครับผมรอๆแบบนี้นะผมจัดทรงมาเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีรอบคันเลยสามร้อยหกสิบองศานะครับกันสาดนะผมเราติดให้ฟิล์มเซรามิกเราติดให้ แล้วก็ส่วนที่เป็นโครเมียมนะผมอของตัวเอเวอเรสต์ Bi-Turbo Titanium สี่คูณสี่นะผมเราก็จับทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ตามมาดูนะครับ รอบๆคันนี่ด้านหลังเนาะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เราติดเป็นตัวไฟเบรกนะครับผมเดี๋ยวเบรกให้ดูเห็นไหมครับ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีระบบความปลอดภัยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์กล้องมองหลัง รวมไปถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติจากทางด้านหลังนะผมในความเร็วที่ไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะตัวนี้ดูรอบๆคันนะครับ ภายในนิดหน่อยนี่ภายในนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มีตัวปรับพัดลมนะครับแอร์ด้านหลังนะครับ Type C Type A นะครับผม ด้านหน้านะครับนี่ เป็นเบาะหนังนะครับผม ตกแต่งสวยหรูนะผมพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมปรับแปดทิศทางพร้อมตัวดันหลังนะครับ นี่ นี่นะครับผม เห็นไหมครับมีสลูปนะครับผมให้สำหรับรุ่นตัวท็อปเนาะ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมที่กำลังมองหานะผมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับผมเป็นรุ่นที่น่าใช้งานมากสำหรับ Ford Everest ระบบความปลอดภัยมีไหมครบแคมเปญดีๆมีมาเยอะนะครับผมตัวนี้ สนใจก็ทักเข้ามาได้ทางใต้คลิปนี้หรือจะเป็นที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับผม ผมเซลเอนะผมฟอร์ดปทุมยินดีให้คำแนะนำปรึกษายังไงวันนี้ก็ ฝากด้วยกับคลิปนี้ Everest แต่งหน้า Raptor แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้านะครับสวัสดีครับ